ครับคราวนี้ไม้ก็จะเท่ากันนะครับทั้งความหนาและความกว้างนะครับ ความฉากก็ไม่ต้องห่วงครับยิ่งหน้าสัมผัสแคบๆเนี่ย ทุกแผ่นก็จะได้ฉากนะครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับที่เป็นคลิปสั้นๆนะครับอยากจะมาแนะนำการเตรียมไม้กันง่ายๆก่อนนะครับบางท่านเนี่ยมีไม้ดิบๆแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นไม้สักนะครับหนึ่งอ่าสี่นิ้วคูณครึ่งนิ้วนะครับตัวนี้เป็นไม้ดิบๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเตรียมให้มันตรงและฉากแล้วก็เท่ากันทุกแผ่นเลยใส่เรียบพร้อมที่จะไปใช้งานเนี่ยลองไปดูกันครับว่าจะทำยังไงเอาง่ายๆนะครับเร็วๆครับ ครับไม้บางทีมาดิบๆเงี้ยหลายท่านอาจจะเอ๊ะอยากจะทำให้เรียบแล้วก็พร้อมใช้งานเนี่ยทำยังไงเดี๋ยววันนี้มีเทคนิคของอ่าที่ผมคิดว่าน่าจะง่ายนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็ไม่ต้องไปใช้เครื่องใส่ชีทก็ได้นะครับถ้าท่าน มีเครื่องรีดสักเครื่องหนึ่งนะครับ อ่าจะเป็นไม้แบบนี้นะครับไม้ดิบๆเดี๋ยวเราก็ เตรียมอย่างรวดเร็วเลยก็ได้เรามีแต่เครื่องรีดเครื่องเดียวนะครับเพราะว่าอันนี้ไม้ค่อนข้างตรงมาแล้วแต่ว่าเป็นผิวดิบๆอย่างเงี้ยนะฮะออกมาจากเลื่อยแบนซอนะครับ ครับเดี๋ยวเราเอาเครื่องรีดเนี่ยนะครับ Jemar นะครับยัดเข้าเครื่องรีดอย่างเดียวเลยนะครับ ครับการใช้เครื่องรีดหรือว่า planer เนี่ยง่ายนะครับหมุนลงมาให้ใกล้เคียงกับไม้แผ่นที่เราจะใส่นะครับ ตรงนี้ อของเขาจะมี ชุดเฟืองพาลงมานะครับ ให้ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมก็ง่ายๆครับเปิดหน้าสองหน้านี้ก่อนหน้าใหญ่ๆนะครับเปิดให้เรียบเลยนะครับยัดเข้าแล้วเดี๋ยวมันจะมีฟีดหรือว่าลูกกลิ้งเนี่ยพาเข้าไปเองท่านก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ครับอันนี้ก็เรียบทั้งสองหน้าแล้วนะครับเนี่ยทุกแผ่นแล้ว นี่ผมก็ใส่ต่อเนื่องเลยนะครับถ้าท่านใส่ไปกินไปเรื่อยๆอ่ะส่วนใหญ่เครื่องมือของท่านก็จะอยู่กับท่านนานแต่ถ้าอัดอย่างเดียว มันก็ไม่ทนครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ ราคาแพงขนาดไหนนะครับค่อยๆกินไปถ้าใบทื่อก็รับใบนะครับเครื่องรีดจริงๆก็ไม่ไม่ไม่ดูแลไม่ยากนะครับ แต่ที่มีปัญหาส่วนใหญ่มีอยู่เหมือนกันก็คือเวลาท่านเปลี่ยนใบอะ ตั้งใบดีๆบางทีตั้งใบเกินมามากมันจะกินกระแทกแล้วก็จะเสีย การตั้งใบตอนที่เปลี่ยนใบเอาเอาไปรับอะครับสำคัญนะครับครับทีนี้พอเราเรียบสองด้านที่เป็นหน้าด้านหน้าใหญ่นี้เราก็จะมา ปรับตรงสันไม้สันไม้เนี่ยเราก็ปรับได้หลายอย่างนะครับใช้เครื่องชิดก็ได้นะครับหรือว่าจะเลื่อยวงเดือนช่วยหรือว่าจะเป็นเราเตอร์เก็บข้างใช้รางเงี้ยได้แต่ถ้าเป็นไม้อย่างนี้เดี๋ยวผมใช้เทคนิคง่ายๆนะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะเอาแคมตัวเล็กๆนะครับบีบนะครับล็อกแล้วเราก็จัดให้ได้ฉากเพราะถ้าเราไปใส่เรื่องนี้มันจะบิดไปบิดมาหน้าสัมผัสมันน้อยใช่ไหมครับมันก็จะไม่ได้มันก็จะเอียงหรือว่าไม่ได้ฉาก ผมก็จะใส่ทีละเป็นกลุ่มเลยนะครับสมมติตัวนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็เอียงเนี่ยฮะอย่างนี้มันเอียงไปเอียงมาได้ใช่ไหมครับแล้วก็จับอย่างเงี้ยให้ได้ฉากเลยได้ฉากแล้วตรงนี้เราก็ล็อกเลยนะครับ เอาละครับบีบ ตรงนี้ก็ลองเช็คอีกครั้งหนึ่งก็ได้อ่าทางนี้ได้ฉากแสดงว่า ตัวฐานกับตัวข้างนี้ได้ฉากกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็เข้าเครื่องรีดอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวทำสักสองชุดก็ได้ครับเพราะไม้บางทีหน้ากว้างไปก็แบ่งเป็นสองชุดเล็กๆเอาละครับอันนี้ได้ฉาก ก็ล็อกเลยนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจก็ล็อกทั้งหัวและท้ายเลยก็ได้หน้าหลังก็ได้ครับ ต้องระวังตรงนี้นะครับอย่าให้เกินหน้าหน้าตรงนี้สิบสองนิ้วนะครับ เอาละครับพอเข้าได้แล้วก็ไปเลย เนี่ยฮะทีนี้ก็จะได้เป็นกลุ่มๆนะครับเนี่ยฮะ กลุ่มนี้มีทั้งหมดสิบท่อนครับก็ใช้เวลาไม่มากนะครับ แล้วก็ยัดเข้าเครื่องรีดเลยเพราะไม้ค่อนข้างตรงอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือการเตรียมไม้ในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำงานต่อไปนะครับ ครับคราวนี้ไม้ก็จะเท่ากันนะครับทั้งความหนาและความกว้างนะครับ ความฉากก็ไม่ต้องห่วงครับยิ่งหน้าสัมผัสแคบๆเนี่ย ทุกแผ่นก็จะได้ฉากนะครับ ครับผมทีนี้ไม้ที่เราเตรียมไว้ก็ พร้อมที่จะไปทำงานเฟอร์นิเจอร์ต่อไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเตรียมไม้เบื้องต้นที่รวดเร็วสะดวกในกรณีที่ไม้ที่ไม่ไม่หนามากนะครับแบบนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้รับประโยชน์นะครับเดี๋ยวดูคลิปต่อไปกันผมจะไปทำอะไรนะครับ